สวัสดีครับ SonPia ครับวันนี้อยู่ใน game Portaboy Plus เป็นภาคที่ 2 แล้วนะครับเหลือเชื่อใช่ไหมที่ว่ากลับมาเล่นเกมนี้ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมีอะไรยังไม่ คือมันยังไม่จบอะมันมีอะไรที่ไม่ธรรมดาหลงเหลืออยู่เนาะตามที่ผมคิดเอาไว้ เพราะว่าหน้าแกลเลอรี่อะ มันมี50ใช่ไหมมันล็อกอยู่โอเคว่ากันไป ผมรู้สึกว่า ไอ้พวกนี้นะ ตอนแรกคือภาพปกติใช่ไหมแต่ดูภาพท้ายสุดนะครับเห็นไหมมันมีเลขขึ้นมาคือมันมีเลขขึ้นมาตอนภาพท้ายไปนี่เห็นไหมทุกวันเลย อันนี้ก็ด้วยแต่อันนี้แปลกครับเพราะมีคำว่า type หรือแปลว่าพิมพ์หรือแปลว่าชนิดก็ได้ ผมเลยสงสัยว่า ไอ้พวกเนี้ยรูปพวกเนี้ยน่าจะมีอะไรที่มันไม่ธรรมดาเว้ยมันยังไม่จบนะฮะ หรือมันจะไม่มีอะไร ก็ไม่เป็นไรผมก็คงจะเล่นได้ถึง50อยู่ดีเพราะถ้าเกิดมันมีผมจะได้สามารถ ผมก็จะนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย9943หน้านี้ยังไม่มีอะไรผมลองพิมพ์เมื่อกี้นี้ก็ไม่มีนะฮะ ผมคิดว่ามันจะมีอีกจุดหนึ่งที่จะมีตัวอักษรสีม่วงขึ้นมาเนาะทุกคนคงจะ จำกันได้ เนาะ ไม่มั่นใจว่าจำกันได้หรือเปล่าเนาะแต่ว่า หวังว่าทุกคนจะจำกันได้เนาะตรงแค่ตัวอักษรสีม่วงเป็นเลข0นะฮะ ก็ นั่นแหละนะครับผมก็จะ ลองไปพิมพ์ตรงนั้นดูเผื่อมันมีอะไรนะหรือถ้าเกิดไม่มีก็แค่เล่นถึง50แค่นั้นแหละที่ผมต้องการเนาะโอเคมา ตอนนี้ผมจะต้องใช้สมาธินะผมมั่นใจมากว่ารอบนี้ผมจะมาแบบเล่นเก่งนะ รอบนี้น่าโปรพอสมควร คือตอนเริ่มนะตอนที่ยังไม่มีอะไรนะอย่าตายเลยนะฮะ เราจะได้เงินเนาะแล้วเราก็ซื้อ ถ้าเกิดได้เงินครบอะซื้อกระสุนเตรียมรอเลยเนาะเพราะมันได้ใช้ยิงแน่ๆล่ะ ถ้าเกิดเกมเราเล่นไม่พลาดอะก็คงไม่ต้องซื้อหัวใจมากหรอกครับ ซื้อแต่กระสุนน่าจะจำเป็นมากกว่าเพราะเราต้องคอยยิงต้องคอยอะไร นั่นนะฮะ อันนี้คือเท่าที่คิดมาคร่าวๆเนาะจะประมาณนี้ มา พวกนี้ง่ายเนาะแล้วก็ช่อง lumpytouch เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่มั่นใจว่า lumpytouch หรือสักช่องหนึ่งอะเขาบอกว่าเขายอมรับเลยว่าเขาทำเกมเนี้ย inspire ได้จาก WarioWare เหมือนที่ผมเคยพูดเนาะ จบ easy ตอนนี้ไม่มีอะไรฮะอย่าเพิ่งแพ้นะอย่าเพิ่งตายเลย นะนี่เราซื้อกระสุนเตรียมรอได้เลยนะ โอเค มาเริ่มที่15กว่าเราจะได้ยิงนะเราคงมีกระสุนเยอะละมีเงินเยอะมีกระสุนเยอะแล้วล่ะ ใช้ scope นะฮะ ตัวหนึ่งใช่ไหม ง่ายง่ายง่าย ง่ายเลยอ่ะ อ้าวง่ายเลยอ่ะ ง่ายเลยอ่ะเดี๋ยวดูกระสุนนะฮะเห็นไหมกระสุนเหมือนรู้สึกว่าจะมีเยอะอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ยวันนี้ผมแม่งไม่พลาดให้กับสลามว่ะ เฮ้ยเริ่มมาละ ยังไม่มาไวขนาดนั้น เพลงเริ่มเปลี่ยนแล้วนะเพลงเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ เพลงเริ่มเปลี่ยนละ อันนี้คน โอเคเฮ้ยทำไมตัวเดียววะหาง่ายอย่างวันนี้แปลกเว้ย เบลเอา ไปไปหุ้ยโอเคเกือบปึ๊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 บนี่ สบายอ่ะมาละ มาแล้วทุกคน ปึ๊บ เอาละ นี่แหละสนุกละ เดี๋ยวสุดรอจบเกมนึงแล้วเช็คหนึ่งทีแล้วก็ออกนะฮะ เทคนิคเดิมเนาะ จบหนึ่งเกมแล้วก็เช็คหนึ่งครั้ง ยัง โอเค เฮ้ยโอเคจบหนึ่งเกมเช็คหนึ่งครั้งยิง ไปกลับมาต่อ เบลเอา จึ๊บจึ๊บ เกมน่าจะจบยากหน่อยเพราะฉะนั้นต้องคอยระวัง นิดนึง จึ๊บจึ๊บโอเคใกล้กว่านี้ก่อนจะได้ไม่เปลืองกระสุนโอเคลอยตัวด้านหลังใกล้กว่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อย โอเคกลับมาเล่นต่อ เช็คยิงสองตัวใช่ไหมยิงลวดโอเค โอเค5นัดละอย่าเพิ่งซื้อตอนนี้เกมมันจะเริ่มยากความเสี่ยงที่ผมจะแพ้ก็มีสูงเดี๋ยวดูกันว่าตอนนี้อะไรจะลดเยอะกว่ากัน ระหว่างหัวใจกับกระสุน เหมือนจะไม่ใช่กระสุนนะฮะนี่แน่เอาเฮ้ย โอเค โอเค ตอนนี้มาดีๆนะเล่นได้เก่งมากตอนนี้ เอ้ยกดผิดชิบหายแล้วกูไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้หน่อย1 2ตาย3ผมยังไม่เคยลองเลยนะว่าถ้าพวกนี้มันเดินเข้ามาใกล้ผมจะเป็นยังไงแต่ไม่ลองเถอะนะไม่ลองดีกว่าซื้อกระสุนก่อนนะเพราะหัวใจมันใช้แค่3เนาะเดี๋ยวรอซื้อทีหลัง หัวใจรอซื้อตอนมันน้อยๆตัวเดียวอยู่แล้วง่ายมากมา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 อุ้ยตานี้มาดีดี โอ้ยโอเค ผมรู้ละถ้ากระพริบอย่างนั้นอ่ะแสดงว่ามันจะมาเนาะไอตัว ลอยไวๆเร็วๆนะ เอ้ยอึ๊บ ยิง หัวใจจะค่อยซื้อกระสุนก่อน โอเค อุ้ยตอนนี้มาดีดีนะเนี่ยตอนเนี้ย ว้ายว้ายไว ไวเว้ยตาเนี้ย ตาเนี้ยมาไวมากโอ้ย มาจะไม่ใช่มาไวฮะมาดีแต่ก็ไม่ค่อยดีตอนนี้จะแพ้ละ คลิกรัวเลยเมื่อกี้ แหม่ที่มันอยู่ใน Hunter Hunter นั่นมันขี้รัวครับแหม่ ตลกเนาะ มุกอย่างนี้แม่งคราวหลังอย่าเล่นดีกว่า อีห่าเอ้ยขอโทษครับ ไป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  ใกล้แล้ว เออเออ เออมา เฮ้ยเฮ้ย อู้หูหูหู กระสุนดีกว่าเนาะกระสุนจะหมดละ โป่ง นะ โอเค ซีเนี้ย หลังจากเนี้ยนะครับมันจะมีเลขสีม่วงๆชมพูชมพูขึ้นมาเนาะ ผมจะลองกดดูเลขแรกเลยคือ9943เนาะ จำเลขถูกไหมไม่รู้อะแต่ลองดูก่อน ตอนนี้ไม่มีอะไรนะ กด seeding ก่อนกด seeding ไปก่อน กดไปก่อนกดไปก่อน กดไปก่อนกดไปก่อนกดไปก่อนผมไม่มั่นใจนะว่าเราจะไม่กด run payload เลยได้ไหมเพราะปกติถ้ามันเต็มมันจะขึ้น run payload ใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่กดล่ะ โอเคไม่มีอะไรเนาะต่อ พวกนี้ไหมเห็นไหม เก็บพิมพ์ไม่ได้เว้ยเหมือนจะไม่มีอะไร โอเคงั้นผม รอไอ้นี่อย่างเดียวพอเล่นได้ถึง50แค่นั้นนะฮะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนปึ้งขอให้ โอเค อันนี้คืออะไรผมสงสัยมาก มันมีไว้ทำไมฮะผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง โอ๊ย ตกใจมากเมื่อกี้ ตกใจจริงจังนะเนี่ย ตกใจมากจริงๆถึงเสียงเมื่อกี้แบบพูดตกใจมากนี่คือกูตกใจจริงๆนะเนี่ย โอ้ยเหี้ยวืดว่ะ มาละเจอเมื่อกี้เข้าไปแม่งสมองไม่ทำงานเลยว่ะ เคเพราะผมได้ปกคลิป part นี้แล้วว่ะ โอ้ยได้เว้ยรอดเว้ย กูเก่งจัดโอ้ยเอาละ พอใกล้50แล้วมันเริ่มแปลกเฮ้ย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  อะไรอะ What the fuck dude What โอ้ย50นี่ยากว่ะ แล้วไม่ยากธรรมดาแล้วโคตรจะยากเลย เอ้า เหี้ยเอ้ย แล้วคือพอกูไม่ชนะกูไม่ได้เงินไง แล้วคือ โอ้ ใครแม่งเขียนโค้ดวะ ไม่มีกระสุน อ๋อ นั่นแหละฮะ ถ้าเกิดเรา ไม่ต้องย้ำไม่ต้องบอกกูรู้อยู่ เอ๊ะผมเอาบอลหน้าปกคลิป part นี้แล้วอะ <laughs> high score 44เนาะ วันนี้มาดีกว่าที่คิดมากเลย ไปดูแกลเลอรี่นะ ตรงโซน 40 อันนี้ my chart it browser อะไรอะไร transfer my chart อันนี้คืออะไรวะ Bank Connect Internet Status เช็คอันนี้มีเลขเหมือนกันนะ นี่ไอ้ภาพนี้บั๊กเว้ย858506คืออะไรอ่ะ แปลกแฮะ เพราะมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่1359 7014 1359ไม่มีอะไรเว้ย แปลกแฮะไม่เป็นไร แล้วเรามาเล่นถึง50กันดีกว่า นะครับ อัดมา10นาทีเองนะครับ แต่ตาที่แล้วผมทำดีๆนะแปลกนะวันนี้มาตานี้มาดีมากเลยวันนี้ แต่หลังๆอ่ะจะยากยากจนไม่เข้าใจเลยยากแต่คือในผมตั้งตัวไม่ทันได้แหละเจอหลายๆอย่าง ตอนนี้น่าจะไหวอยู่นะน่าจะพอตั้งตัวทันอะไรหลายอย่างละน่าจะไหวละ ผมซื้อหัวใจเกินไม่ได้เนาะแต่กระสุนเราซื้อเกินได้ เกินได้เยอะอีกนะครับ คือยังไม่ได้ไว้ shotgun ยังไม่ขึ้นเรา shotgun ขึ้นกัน โอเค โอ้วันนี้ผมปวดมือมากเลยเป็นไรไม่รู้ นะครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะเล่นได้ไม่ค่อยเต็มฝีมือเท่าไหร่เนาะเพราะปวดมือมากกว่านี้ shotgun มาซื้อเลยโอเค เอาซื้อกระสุนได้อย่างมากวัน 2-3 รอบเองนะ เอ้าโอ้ยโหย มันเปลี่ยนก่อนอะแย่ว่ะ แย่ละแย่ละผมแย่ละ คือพลาดไปหัวใจเดียวอะก็แบบเริ่มตรงที่มันมาเมื่อไหร่คือพลาดไปแค่1ครั้งก่อนหน้าเนี่ยเล่นลำบากเลยนะเข้าใจที่ผมพูดใช่ไหมเฮ้ยเกมใหม่ Error code Irregular Detect Console Performance may be affect ไม่ยอมให้กูเล่นแต่กูได้เงินไง ด่านฟรีไง สบายแล้ว ผมว่ายิ่ง unlock ยิ่งเล่นเยอะยิ่งจะเจออะไรนะ กระสุนเยอะอยู่ สบายแล้วกูง่ายง่ายง่าย Docker accepting ปูปูปูป่ะ so easy มาแล้วฮะเวล13ละ โอเค shop หาย เราผมเล่นไปง่ายง่ายง่ายไม่ยากเท่าไหร่ ยังไม่มีอะไรเนาะโอเค ต่อ ยังฮึบ ไปสั้นหนึ่งเกมเช็คหนึ่งทีเข้ามา โดดหนึ่งทีโดดเอ้ยเอ้ยโอ้ย ผมรีบโดดไปหน่อยวะ กระสุนยังเยอะอยู่เพิ่งซื้อเลย ไม่ใช่อะไรคือเมื่อกี้ผมกลัวว่ามันจะมาตอนนี้ผมมองไม่เห็นเนี่ยผมเลยรีบโดดไปหน่อย กลัวเลยกูอ่ะโอ้ย แม่งเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ยิ่งหัวร้อนจะยิ่งเล่นไม่ผ่าน อือหือ ตายซะ โอเค ซื้อหัวใจก่อน ตายซะ เปลี่ยน เอ้ยโอ้โห ทำไมกูซื้อหัวใจปุ๊บแล้วกูต้องโดนตลอดเลยวะเนี่ย ขึ้น จบหนึ่งทีเช็คหนึ่งทีโอเคจบหนึ่งด่านเช็คหนึ่งที ตายซะ ตายซะโอเค โอเคโอเค ว้ายว้ายตายตายตายโอเค อุ้ย อุ้ยตายตายโอเคตอนนู้นไกลอยู่อย่าพึ่ง ตายคู่ตายคู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ๊ะ หกเลย เอ๊ะ ยังวะ ตายคู่โอเค เฮ้ยมีอันนี้มีแค่สามอันเองสบาย โป๊ะปะปึ่งเอ้ยเอ้ย โอเคเรียบร้อยสิ้นให้หมด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอเค เฮ้ยโอเค ปึ๊บผ่านนะว้ายง่ายตายซะ ปึ้ง โป๊ะตายคู่โอเคซื้อกระสุนกลับมา เชื่อมาโอเค โอเคกลับมาต่อ โอเคเอ้ยแต่มันจำได้เหรอเมื่อกี้เหมือนผมจะไวพอที่โดดหลบระเบิดตรงนั้นนะฮะ กระสุนเนี่ยกระสุนนี่กระสุนมันก็เหลือเยอะอยู่อะ เอ้ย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 จอเริ่มมีหน้ายิ้ม อันนี้เกมใหม่อันนี้เล่นไม่ได้ใช่ใช่ใช่ โอ้ยวืดว่ะเสียเบิงปืนมานัดหนึ่งเลยอะ ไม่เป็นไรซื้อใหม่ได้กระสุนอะ เสียงอะไร ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ยังไม่เจอ อันนี้ game อันนี้เล่นไม่ได้โอเค แต่กูได้เงินฟรีไง เฮ้ยเฮ้ยหุ ไวไม่พอว่ะ โป่ง โป่งโอเค โอ้ชิ ทุกคนผมคิดตอนแรกว่าจะเล่นแค่40ด่านนะแต่เปลี่ยนใจจะเล่น50แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนใจเป็นเล่นแค่40ใน part นี้แล้วกันเดี๋ยว part หน้าเรามาต่อที่50กันนะครับผมถามว่าทำไมถึงต่อหลาย part จังก็สังเกตจากยอดวิวทุกคนเหมือนจะชอบ นะครับเนาะแล้วก็ผมจะต้อง cool down ตัวนิดนึงเพราะว่า ถ้าผม เล่นมากไปเนี่ย มันก็เอาง่ายคือยิ่งเล่นมันก็ยิ่งไม่ผ่านหรอกเพราะมันจะเหนื่อยมันจะเหนื่อยพอเหนื่อยยิ่งเหนื่อยก็เล่นยิ่งเล่นไม่ผ่านยิ่งร้อนหัวร้อนพอยิ่งหัวร้อนก็ยิ่งเล่นไม่ผ่านก็ยิ่งหัวร้อนก็จะ loop อย่างนี้จนสุดท้ายคือเล่นไม่ได้เนาะ ก็เลยขอ cool down ตัวเองพักก่อนนะผมจะรู้สึกดีขึ้นนิดนึง นั่นแหละประมาณนั้นเดี๋ยว part หน้าถ้ามาเล่นต่อตอนที่ผมแบบ พักผ่อนเต็มที่แล้วผมก็คือจะ เล่นได้ดีผมอาจจะไปถึง50เลยก็ได้เนาะโอเคเอาเป็นว่าขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้มาครับก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับผมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะโอเคไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม